มาแล้วครับ รถไฟสายตะวันตกนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้ออกจากชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ หลังจากที่จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ ผ่านประแจหมายเลข10มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนนี้นะครับ จะแยกขวานะครับ โอ้โหฝุ่นตลบเลยนะครับ ฝุ่นตลบเลยนะครับ ขบวนนี้จะแยกขวานะครับ ที่หลังโรงเรียนวัดดอนตูมนะครับ วันนี้มาแรงแบบนี้นะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีแล้วนะครับ วันนี้ Alsthom ทำขบวนเลยนะครับเป็นพระเอก ปกติสายนี้นะครับปู่ GK ยึดครองมานานแล้วนะครับ โอ้มาเร็วมากเลยนะฮะ นี่นะครับ Alsthom 4120 ครับ แรงมากๆนะครับ โอ้โห Alsthom 4120 นะ แรงมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าขบวนนี้นะครับ แยกขวาตรงพุ่มไม้นะครับ ด้านขวามือนะครับ เพื่อเข้าสู่รถไฟสายตะวันตกนะครับ ถ้าด้านซ้ายมือจะไปสายใต้นะครับ นี่นะฮะ จุดแยกเปลี่ยนประแจก็ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะเราจะเห็นว่าตรงพุ่มไม้นะครับ เดี๋ยวขบวนจะหายไปทางด้านขวามือ นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวน 257 ธนบุรีน้ำตกครับ แล้วพบกันใหม่ครับ